กราบประธานฝ่ายสงฆ์ เรียนท่านบุญนาคบูรณพันธ์นายกเทศมนตรีตำบลสว่างแจ้งสบายใจ ท่านนายกฉัตรชัยคสันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวรุ่งทิวาพิลึกนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการเทศบาลตำบลสว่างแจ้งสบายใจ ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพให้เป็นพิธีกรเพื่อดำเนินพิธีการในการประกอบพิธีฌาปนกิจในวันนี้ ขออนุญาตเรียนลำดับพิธีการให้ท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับทราบดังต่อไปนี้ ลำดับแรก เป็นการบำเพ็ญกุศลหน้าเมรุด้วยการทอดผ้าบังสุกุล ลำดับที่สองอ่านประวัติย่อและคำสดุดีเกียรติคุณผู้วายชนรวมทั้งยืนไว้อาลัย และลำดับสุดท้ายประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลและประกอบพิธีฌาปนกิจ ขอน้อมส่งวิญญาณสู่สวรรค์โลกจาบันอาลัยให้หวนหา คุณพ่อจำลองจอมทองท่านจากลาสู่ฟากฟ้าแดนดินถิ่นวิมาน สรีระอันไร้วิญญาณซึ่งประดิษฐานรอรับการประกอบพิธีฌาปนกิจศพเบื้องหน้าท่านผู้มีเกียรติที่เคารพในขณะนี้คือสรีระศพของคุณพ่อจำลองจอมทองเพื่อรอการประกอบพิธีฌาปนกิจ ซึ่งได้จากผู้ที่เป็นที่รักไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ คงเหลือแต่สิ่งที่คงอยู่เพื่อระลึกนึกถึงคุณความดีที่ท่านได้สร้างสมไว้ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเป็นอดีตแห่งความอาลัยอย่างหาที่สุดมิได้ บัดนี้คุณพ่อจำลองจอมทองได้หยุดพักกระแสแห่งชีวิตของท่านแล้วตามวัฏสังสารแห่งมวลมนุษย์ทุกผู้ทุกนามมิอาจจะหลีกเลี่ยงได้ณโอกาสนี้ก่อนที่จะถึงวาระแห่งการประกอบพิธีฌาปนกิจในวันนี้นั้นเจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วยลูกภรรยาญาติพี่น้องใครขอกราบขอบพระคุณท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่ได้กรุณามาร่วมงานฌาปนกิจในวันนี้ จะได้บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานทอดผ้าบางสกุลและผ้ามหาบางสกุล เพื่อเป็นกุศล อุทิศให้กับผู้วายชน โดยดิฉันจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่มีรายนามดังต่อไปนี้ขึ้นทอดผ้าบางสกุลและผ้ามหาบางสกุลตามลำดับต่อไป คณะแรกเรียนเชิญครอบครัวจอมทองบุตรและญาติพี่น้องขึ้นทอดผ้าไตรบางสกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดหนองหลวงหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบางสกุลค่ะ ลำดับที่สองเรียนเชิญ คุณรวยจอมทองอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสว่างแจ้งสบายใจ ขึ้นทอดผ้าบางสกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดสว่างอารมณ์หนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบางสกุลค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้ใหญ่อิทธิพลประสิทธิเขตกิจผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกบ้านเนินเก้าขึ้นทอดผ้าบางสกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดทุ่งมนหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบางสกุลค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้ใหญ่ธรรมรัตน์เจตนกสิกรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่บ้านหนองหลวงขึ้นทอดผ้าบางสกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดหนองหลวงหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบางสกุลค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญสอบตใหม่ม้าแมนสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ขึ้นทอดผ้าบางสกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดสว่างอารมณ์หนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบางสกุลค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านสทสมชายขังเขตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสว่างอารมณ์ขึ้นทอดผ้าบางสกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดทุ่งมนหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบางสกุลค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญพันจ่าอากาศเอกประเด่นมูลโมกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสว่างแจ้งสบายใจ ขึ้นทอดผ้าบางสกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดหนองหลวงหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบางสกุลค่ะ
ทางเจ้าภาพเขาจะมีซองด้วย แล้วเขาชมรมผู้สูงอายุ มีของหลวง ใครจะไปรับบ้าง ใครจะมารับบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวหนู ชมรมชมรมผู้สูงอายุ ของที่หนูอยาก
ลำดับต่อไปเรียนเชิญสทมาโนชาติสุดรองประธานสภาเทศบาลตำบลสว่างแจ้งสบายใจขึ้นทอดผ้าบางสกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดสว่างอารมณ์หนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบางสกุลค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านรองอานนท์สุวรรณสอนรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงขึ้นทอดผ้าบางสุกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดทุ่งเมินหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบางสุกุลค่ะ เรียนเชิญท่านรองประวิตรสุขรวย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงขึ้นทอดผ้าบางสุกุลค่ะ ลำดับต่อไป เรียนเชิญท่านรองไทยแรงการนา รองนายกเทศมนตรีตำบลสว่างแจ้งสบายใจขึ้นทอดผ้าบางสุกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดสว่างอารมณ์หนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบางสุกุลค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านนายกฉัตรชัยคัสสันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงขึ้นทอดผ้าไตรบางสุกุลค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดทุ่งมนหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบางสุกุลค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะทางคณะเจ้าภาพจะได้มอบเงินเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับคุณพ่อจำลอง จอมทองนะคะมอบให้กับชมรมสูงวัยใจเกินร้อยรพสตหนองหลวงนะคะเชิญตัวแทน รับเงินบริจาคด้วยค่ะ ท่านประธานและท่าน